ต่อมานะคะ อันนี้เป็นเทคนิคเสริมจากตารางเมื่อกี้นี้
ค่ะ
นะคะ สำหรับเมื่อกี้เนี้ยก็คือเป็นพื้นฐานระดับอนุบาลกับประถม
ค่ะ
นะคะ อันนี้จะมาแบบ ประถมไปปลาย
อ่ามัธยมปลายอะไรมัธยมต้นมัธยมมันมัธยมปลาย
มต้น มต้น นะคะ ก็เราจะเสริมด้วยในแง่ของ เอ่อธาตุพลังงาน
ค่ะ
นะคะ ก็ถ้าเราดูง่ายๆนะคะ ก็คือคอลัมน์นี้คือคอลัมน์ของธาตุนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือสีที่เป็นเหมือนกับเป็น reference ให้ดูง่ายๆว่าอันนี้คือสีประจำธาตุนะคะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะใช้เป็นเครื่องหนังก็ได้ หรือจะเป็นอัญมณีก็ได้ในการเสริมนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ก็คือสมมติว่าใครก็ตามที่จะต้องเสริมธาตุไม้นะคะ อันนี้คือ guideline ของสี
อืม
ค่ะ
นะคะ ถ้าเกิดว่า ธาตุไฟนี่คือ guideline ของสีของธาตุไฟ
อื ม
นะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นธาตุดินนะคะ นี่คือ guideline ของสี
ค่ะ
ค่ะธาตุโลหะนะคะ
อืม
เอ่อธาตุโลหะและธาตุทองก็คือ
ค่ะ
อันนี้ guideline ของสี
อันนี้ ค่ะ
ธาตุน้ำนะคะ นี่คือ guideline ของสี อันนี้คือแบบพื้นฐานขั้นต้นที่คุณสามารถใช้ได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
แต่บางทีเราอยากที่เหมือนกับว่าเรามีอัญมณีมากกว่าหนึ่งชิ้น
ค่ะ
เราอยากเสริมในแต่ละวันที่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีการแต่งตัวที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราสามารถเอามาสลับกันใช้ได้
อืม นั่นเหมือนกัน
หรือกระเป๋าตังค์เราอยากจะเปลี่ยนสีในแต่ละวันที่ไม่เหมือนกันก็ได้
ก็ได้
เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณจะต้องเสริมธาตุไม้ สี guideline อันเนี้ยคุณก็จะใช้อันนี้อยู่แล้วถูกไหมคะจะเป็นอัญมณีหรืออะไรก็ตามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดูจาก guideline พื้นสีนี้ได้ แต่บางวันการแต่งตัวในบางวันที่คุณใส่อาจจะไม่เข้ากับสีนี้นะคะ
มันก็ ค่ะ
ใน range สีนี้ คุณสามารถใช้เพิ่มได้ก็คือคุณสามารถเสริม สีนี้ได้ในช่องนี้ได้เลย
อื ม
หรืออันนี้นะคะ
ค่ะ
และอันนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะต้องเสริมธาตุไม้นะคะสามสีที่คุณสามารถเอามาเสริมเพิ่มเติมได้ก็คือหนึ่งธาตุไม้ธาตุน้ำและธาตุดิน
อืม
นะคะ ก็คือตามสี guideline นี้ได้เลย
ค่ะ
นะคะ อย่างยกตัวอย่างเป็นอย่างธาตุไฟถูกไหมคะ
ค่ะ
คุณก็สามารถใช้ธาตุไฟสี guideline นี้เสริมธาตุไม้และธาตุทองธาตุโลหะได้เช่นกัน
อืม อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะใช้สีตาม
แบบนี้ได้เลย
ตามนี้ได้เลย อันนี้เป็น on top ขึ้นมาเพิ่มเติมเพื่อเพิ่ม option ในการแต่งตัวให้กับตัวเราในแง่ของการสไตล์สีที่เราจะใช้
ค่ะ
matching ในแต่ละวัน
อืม
mood tone
อืมค่ะ
อืม
นะคะ เราสามารถใช้แบบนี้ได้
ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือเทคนิคง่ายๆที่คุณสามารถเอามาใช้กับ styling ประจำวันได้
ค่ะ
นะคะ ทีนี้หลายคนสงสัยอันนี้จะเริ่มมาขั้นเมื่อกี้เนี่ยที่เราบอกเทคนิคไป
ค่ะ
เทคนิคที่บอกมาเมื่อกี้เนี่ยสำหรับพื้นฐานที่ส่วนใหญ่ที่แบบเหมือนกับครั้งแรกเจอกันเราแค่อยากที่จะเสริมลองลองลองก่อนก็คือจะใช้จากปีเกิดนะคะแต่พอเหมือนบางคนเริ่มรู้สึกว่าอยากที่จะดูลึกมากยิ่งขึ้นอยากที่จะตรวจสอบโชคชะตาปรับใช้ในแต่ละวันด้วยตัวเราเองคืออยากที่จะเปิดเห็นผังพลังงานของตัวเองเปิดผังปาจือของตัวเองเพื่อวาง
อืม ค่ะ
guideline เพื่อวางแผนให้กับตัวเองในระยะยาวระยะสั้นให้กับตัวเองได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะบอกวิธีเทคนิคนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์
อืม
ค่ะ
ลงไปให้นะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปเปิดผัง
อืม
อ่า
พลังงานปาจือของตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยตัวเองแล้วก็แคปเก็บไว้ได้เลยเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูเป็นทีละขั้นทีละตอนจะได้ดูง่ายๆนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือตัวอย่างที่ที่พีจะให้ดูก่อนนะคะปกติอันเนี้ยที่ปกติที่พีใช้ก็คือพีจะใช้เอ่อ
อืม
Microsoft นะคะแต่จริงๆถ้าเราไป
ค่ะ
search ใน Search Engine เขียนว่าปาเครื่องคิดเลขปาจือหรือปาจือ calculator จริงๆจะมีหลายเว็บมากที่คุณสามารถเอามาเลือกใช้ได้อันนี้แล้วแต่เราเลยจะใช้แบบไหนแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราไปใช้หลายที่จะมีหน้าตามีความคล้ายๆกันแค่อาจจะดีไซน์ไม่เหมือนกันหรือว่าเขาจะมีฟังก์ชันอะไรบางอย่างที่มีข้อมูลให้มากให้น้อยที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ได้ทุกอันนะคะแต่ที่ทุกคนจะมีเหมือนกันคือทุกคนจะมีผังปาจือที่เหมือนกัน
อืม
อืม
ค่ะ
แน่นอนที่จะมีเหมือนกัน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะแนะนำให้ดูก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะแนะนำที่ปกติพีใช้แล้วก็จะแนะนำคนอื่นที่ใช้แล้วง่ายๆนะคะ
ค่ะ
ที่แบบไม่ต้องลงทะเบียนคือ
อืม
ถ้าเราไปดูเดี๋ยวนี้มันมีซอฟต์แวร์เยอะมันจะมีแบบให้ลงทะเบียนกับไม่ต้องลงทะเบียน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแต่ที่จะแนะนำก็คือแบบไม่ต้องลงทะเบียนเพราะหลายคนอาจจะ
โอเค
รู้สึก
อืม
ไม่สะดวกในการลงทะเบียน
อ่า
นะคะ
ค่ะ
อยากให้แบบลองแบบลองเล่นดูตามคุณพีดูก่อนก่อนที่จะลงทะเบียนอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบอ่าอ่าง่ายๆ
ลองดูก่อน อืม
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะไปใช้แบบลงทะเบียนก็แล้วแต่
ทางที่แบบง่ายๆทำตามได้ แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ท่านไหนที่สะดวกอุ๊ยขยันคิดขยันสร้างขยันแบบว่า
แล้วแต่เลย
อืม
กรอกข้อมูลก็ได้เลยยินดี
นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะดูนะคะก็คือเขาจะมีผังสรุปให้ว่า
ค่ะ
เราเป็นคนธาตุอะไรมีนักกษัตริย์อะไรบ้างที่เสริมเราในด้านต่างๆอันนี้ก็คือตารางแรกที่เขาจะมีให้นะคะ
อืม
ตารางที่สองที่เราจะเห็นก็คือนี่ก็คือตัวหลักสำคัญเราไปเปิดที่เว็บไหนก็ตามจะมีหน้าตาแบบนี้ก็คือผังพลังงานปาจือของเรานั่นเอง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะสิ่งต่อมาที่เราจะมาดูก็คือโอกาสของเราก็คือเอ่ออันนี้เขาจะเรียกว่าโชคสิบปีของเราเหมือน
อืม
อืม
เหมือนเหมือนถ้าเราดูมองง่ายๆคือผังปาจือของเราอะค่ะแผนภูมิปาจือของเราเนี้ยแปดตัวอักษรเนี้ยจะบอกความเป็นเราหรือชีวิตของเราเหมือนเราอ่านหนังสือหนึ่งเล่ม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเราเป็นตัวเอก
อื
ของเรื่องนี้
ม
นะคะ มี character เป็นแบบไหน มีแนวโน้มเป็นแบบไหน
แบบไหน
นะคะ อันนี้คือ character หลัก ในเรื่องนี้ก็คือตัวเรานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ในโชคสิบปี เหมือนกับ phase ชีวิตเราในแต่ละสิบปีจะเปลี่ยนไป เหมือนเวลาเราอ่านหนังสือหนึ่งเล่ม จะมีบทที่หนึ่ง บทที่สอง บทที่สาม บทที่สี่
ค่ะ
เราจะเจอเหมือนกับเป็น journey ของเราที่ เราจะเจอในแต่ละ phase ของชีวิตในทุกๆสิบปีที่ไม่เหมือนกัน
เหมือนกันอืม
นะคะ เราก็จะสามารถมาดูนี้ได้ เราก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นแผนสิบปี แผนระยะยาว
ค่ะ
ค่ะ
เป็น เราอยู่ที่เราจะวางแผนว่าเป็นวิกฤตหรือโอกาส
อื
อืม
ม
ถ้าเรามองง่ายๆเลยก็คือการอ่านผังพลังงานเนี้ยเหมือนการทำ SWOT
อืมค่ะ
นะคะก็คือถ้าเรามาดูปาจือแปดตัวอักษรของเรา มันก็คือดู เอส ดับเบิลยู ก็คือดูจุด อ่อนจุดแข็งของเรานะคะ
อ่าค่ะ
แต่ถ้าเรามาดูผังพลังงานของสิบปีกับผังพลังงานของแต่ละปีนะคะ ก็เหมือนกับเราดู O กับ T ก็คือโอกาสและวิกฤต
อืมค่ะ
ค่ะ
นะคะ หรือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นที่เราจะต้องตั้งรับไว้นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย ตารางเนี้ย ก็คือ SWOT analysis ของเรานั่นเอง
อืม
อืมนะคะ
นะคะถ้าเราดูแบบง่ายๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนที่สามก็คือโชคสิบปีของเรามีโอกาสอะไร เราควรจะโฟกัสกับเรื่องอะไรหรือทำแบบไหน ในสิบปีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอในสิบปีเราก็จะแบ่งจากเป้าสิบปีมาเป็นเป้าย่อยในแต่ละปี
อืม อ่า
นะคะ เราก็จะดูจากพลังงานปีได้นะคะ อันนี้คือส่วนต่อมา
อืม
ส่วนที่สี่ตรงนี้นะคะ ก็คือ ถ้าเราดู ปาจือไม่เป็นดูพลังงานไม่เป็น อันนี้คือการสรุปพลังงานภาพรวมเราว่าเรามี
อ่ะ อื
combination หรือว่า
ม
อืม
มี ความผสมผสานของห้าธาตุในแบบไหน นะคะ
ค่ะ
สิ่งแรกที่เราจะดูคือหนึ่งเราจะต้องดูไปดูที่คอลัมน์วันว่าเราเป็นคนธาตุอะไร
อืม
นะคะ
ค่ะ
เราอาจจะเป็นคนธาตุไฟถ้าดูอ่านไม่ออกไม่เป็นไรนะดูแค่สีก่อน
อ่า
สีแดงคือธาตุไฟอ่ะเราเป็นคนที่เป็นคนธาตุไฟ แต่ดูถ้าเรามาดู
ในช่องน้อยเหลือ
ความผสม
ใช่
เกิน
ผสานตรงนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะเราจะเห็นว่า
ค่ะ
สีแดงๆเนี้ยน้อย
ค่ะ
กว่าสีน้ำตาลกับสีโลหะ เพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานเราอาจจะเป็นคนธาตุไฟแต่ character เราภาพรวมดูเป็นคนธาตุดินและธาตุโลหะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะดูความผสมผสานของธาตุเรา
อืม
อืม
ได้
อืม
นะคะ ว่าเรามีทั้งห้าธาตุ ผสมผสานกันแบบไหน
อืมอะไรน้อยอะไรเยอะอย่างนี้
ค่ะ
จะได้เห็นว่าสิ่งที่เป็นจุดอ่อนจุดแข็งเราคืออะไร
ใช่ไหมคะ อะไรอ่ะ
ค่ะ
หรือสิ่งที่เราคุ้นเคยหรือเราคุ้นชินเป็นแบบไหน
ชิมอ่ะค่ะ
นะคะ ตรงนี้จะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้นะคะ
ค่ะ
แต่ที่อยากให้ดูคือดูสี
อืมค่ะ
สีแดงแปลว่าใช่ แปลว่าเสริม
ค่ะ ค่ะ
เสริม
เสริมถูกต้อง
นึกอะไรไม่ออกดูสีแดงไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างถ้าเราดูอย่างเคสอันเนี้ยสีแดงก็คือคนคนนี้จะต้องเสริมธาตุไหน
อื
อ่า
โอเคนะคะถ้าดูแบบง่ายๆเลยก็คือเสิร์ชหาใหม่
ค่ะ
ค่ะ
เราดูแบบนี้เลยก็ได้
อืม
นะคะ
อืม
อันนี้แบบวิธีง่ายๆนะคะ
เราดูเลยว่าเราเสริมอะไร
ใช่ค่ะ
เจาะลงไปเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่อมานะคะอันนี้นะคะจะเป็นผังพลังงานที่แปลออกมาจากปาจือนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สรุปออกมาก็คือจากห้าธาตุจะแตกออกมาเป็นหยินหยางก็จะกลายเป็นสิบธาตุ
อื
นะคะ
ม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยวันนี้อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดแต่แค่ให้
ค่ะ
ค่ะ
เห็นและคุ้นเคยไว้ก่อนเพราะว่า
อ่า
อืม
ถ้าถ้าเราจะมาลงรายละเอียดอันนี้อาจจะต้องคุยอีกตั้งหลายวัน
อืม แต่เอาจริงๆนะคะ วันนี้ถ้าใครรู้สึกฟังคุณพีวันนี้
ค่ะ
ต้อง request นะ ถึงจะให้คุณพีทำคลิปนี้ออกมาคลิปแบบลงรายละเอียดให้
ใช่ อืม
ถ้าคุณแบบอย่างน้อยคุณต้องมีคอมเมนต์มาว่าอยากรู้อยากรู้อยากรู้อย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวนานากับคุณธิราจะ
อืม ค่ะ
จัดให้นะคะ อ่า
คืออาจจะไปไปเช็คด้วยตัวเองก่อนได้นะคะ
อ่า
แต่ว่าถ้าตรงไหนไม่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 เข้าใจเงี้ย ถ้าอยากจะรู้ลึกจริงๆอ่ะก็ติดต่อเข้ามาได้
ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะต่อมานะคะเมื่อกี้นี้เห็นที่บอกเนาะก็คือตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นผังพลังงานปีนะคะสิ่งต่อมาคือในปีมันจะมีพลังงานในแต่ละเดือนเราก็จะได้วางแผนปี
ค่ะ
ให้เหมือนเรามีเป้าใหญ่คือปีนี้อยากสำเร็จอะไรแล้วเราแตกเป้าปีให้มาเป็นในแต่ละเดือนเราก็จะได้เห็นนะในธีมในแต่ละเดือน
ค่ะ อืม
อืม
คืออะไรบ้างอันนี้ก็คือตั้งแต่เดือนหนึ่งถึงเดือนสิบสองก็คือตั้งแต่มกราจนถึงธันวา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เราจะเห็นผังพลังงานแต่ละเดือนสำหรับเรา
อื
อืม
ม
เห็นไหมคะนี่คือนี่คือโอกาส
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราจะได้รู้ว่าเรา เหมาะกับการทำอะไร
ในช่วง
ค่ะ
ทำอะไรจะทำง่ายเป็นพิเศษ
โอเค ค่ะ
อืม
หรือว่าโฟกัสกับเรื่องไหนเป็นพิเศษ
อืม
ได้หมดเลยเพราะฉะนั้นปกติเวลาเราอ่านผังพลังงานหรือดูปาจือหรือการวางแผนชีวิตของเราเราจะใช้สิ่งนี้ในการ มาวางแผนนะคะทีนี้
ค่ะ
เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้สามารถเข้าไปหรือไป search เองได้ก็คือตรงนี้เดี๋ยวให้ดูเลยเพราะว่าเปิดทิ้งไว้ให้ดูก็คือถ้า
ค่ะ
อืม
เกิดกด อันแรกนะคะก็จะมาอันนี้ก่อนก็คือเป็น Chinese Microsoft นะคะ
ค่ะ
อืม
พอคุณเข้ามาปุ๊บอันนี้คือจะเป็นเขาจะมีสองแบบ
ค่ะ
แบบหนึ่งคือลงทะเบียนกับแบบหนึ่งไม่ลงทะเบียน
อืม
นะคะ
อืม
แต่วันนี้ เอาแบบง่ายๆก่อนไม่ต้องลงทะเบียนนะคะสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำคือหนึ่ง
ค่ะ อ่า ค่ะ
กดปีก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณนาคุณลาเอายกตัวอย่างได้ไหมคะเดี๋ยวจะได้ลองกดให้ดู
ได้ค่ะ
หนึ่ง เก้า
หนึ่งเก้าแปดหนึ่งไปเลย
แปด หนึ่ง
สมมติหนึ่งเก้าแปดหนึ่งนะคะเดือนอะไรคะ
เดือนหนึ่งไปเลย
เดือนหนึ่งไปเลย วันที่
ยี่สิบแปด
อ่ายี่สิบแปดสมมตินะคะ พอเราใส่วันเดือนปีเกิดแล้วนะคะพอเราจะมาดูว่าเราจะใส่เวลาไหมสมมติถ้าเราไม่รู้เวลานะคะ
ค่ะ ก็
อ่า
มันจะมีเวลาให้ดูเห็นไหมคะเวลา
ไม่ต้องใส่
ค่ะ
ถ้าเราไม่รู้เวลานะคะเราใส่ข้างบนสุดเลย
อืม
ค่ะ
นะคะอันนี้คือนาที
ค่ะ
นะคะก็ไม่ต้องใส่
ค่ะ ก็ไม่ต้องโอเค
นะคะ ต่อมาที่เราต้องใส่คือเพศนะคะว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะสมมติว่าคนคนนี้เป็นผู้ชายนะคะ
ค่ะ
เราก็จะใส่ข้อมูลเหล่านี้เข้าไปนะคะ
อืม
เสร็จปุ๊บกด คำนวณ
ค่ะ
นะคะ พอคำนวณปุ๊บนี่คือสิ่งที่คุณได้ค่ะ
อื
อืม
นะคะ นี่
ม
สิ่งที่คุณได้ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะแคป
อืม
เก็บไว้ได้
เก็บไว้
อ่า
เลยแล้วเวลาเรามาดูไลฟ์คุณสามารถใช้เอาอันนี้มา
ค่ะ
อ่านต่อเอง
อ่านได้
อ่านอ่านต่อหรือมาวางวางแผนต่างเอง
วางแผนชีวิตตัวเองได้เพราะว่า
ค่ะ
เราจะมีไลฟ์กันตลอด แล้วก็จะสอนเทคนิคการใช้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้อย่างอย่างเราสังเกตว่าเห็นไหมเอ่ยตรงนี้ไม่มี เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เวลานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พอเวลาเราไม่ใส่เวลาเราจะเห็นเป็นหกตัวอักษร
อืม
อืม
นะคะ เดี๋ยวจะทวนให้อีกรอบนึงคือสิ่งแรกที่นี่คือตารางสรุป
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วอันนี้ก็จะให้ดูว่าผังพลังงานสรุป เรามีห้า
มีอะไรบ้าง
อื
พลังงานห้าธาตุมีอะไรบ้างนะคะ
ม
อันนี้คือปาจือของเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จากวันเดือนปีเกิดเรานะคะ อันคอลัมน์นี้จะเป็นโชคสิบปีของเรา
ค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพลังงานของปีนี้นะคะ
ค่ะ
ต่อมาเราก็จะดูว่าทุกๆสิบปีเห็นปะเขาจะบอกทุกๆสิบปีจะเปลี่ยนนี่ phase
อื ม
อืม
chapter ชีวิตของเราหรือบทแต่ละชีวิตของเรานะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าลงทะเบียนหรือว่าไปดูเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวจะลองให้ใช้อีกอีกเว็บหนึ่งจะมีรายละเอียดที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะคะ ให้ดูอีกอันหนึ่งแล้วกันเนาะสมมติเราใส่เวลา
ค่ะ
นะคะ เราใส่เวลาเข้าไปนะคะ กดคำนวณเห็นไหมคะ เราจะเห็นข้างล่าง
อื
อืม
ม
ว่าจะขึ้นตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ อันนี้คือตัวอย่างแรกที่คุณสามารถที่จะเปิดผังพลังงานด้วยตัวคุณเองได้
อืม ค่ะ
นะคะ
อืม
ต่อมานะคะ ถ้าเรากดคลิกอันที่สองนะคะ เราก็จะได้หน้าตาเว็บนี้นะคะ
อืม
ความต่างของเว็บนี้คือคุณสามารถเลือกภาษาที่คุณต้องการได้
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ อันนี้คือความง่าย เว็บนี้นะคะเขาไม่ไม่ไม่ต้องลงทะเบียน คุณสามารถใช้ได้เลย
ค่ะ
แต่จากประสบการณ์ที่เคยใช้มาค่ะ เขาจะให้คุณกดได้ไม่เกินหกครั้งถ้าจำไม่ผิด
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วถ้าเกิดคุณเปิดคนที่เจ็ดเปิดอีกวันหนึ่ง
ต้องรออีกวันหนึ่งจะเปิด
ต้องรอ
ต้องรออีกวันหนึ่ง
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องรออีกวันหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเวลากดอะไรมีสตินิดนึงนะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะกดกดเลยแล้วก็ต้องรออีกวันหนึ่ง
ใช่ค่ะสมมติ
อืม
นะคะ
ว่ากดของตัวเองเนี่ยแต่กดหลายๆครั้งเนี่ยบางทีมันกดแล้วเอ้ยอยากรู้เหมือนกันก็จะเกินดังนั้นคุณต้องไปขอเครื่องของเพื่อน
ก็นับเหมือนกัน
นะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
นะคะวิธีเดี๋ยวจะสอนวิธีการลงนะว่าทำยังไง อันแรกคือตรงช่องเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ใส่ชื่อไปเลยสมมติ
ค่ะ
ค่ะ
เราใส่ชื่อททท
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเป็นใส่ผู้หญิงผู้ชายนะคะ ใส่เพศไปเลยนะคะ
อ่า ค่ะ
เราใส่เวลา
ค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็ใส่วัน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ใส่เดือน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ใส่ปีเดี๋ยวใส่
อืม
เป็นปียกตัวอย่างหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะคะ
ค่ะ
อย่างนี้เนาะ เราใส่อย่างนี้เนาะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะกดให้ดูสองรอบนะ อันนี้คือใส่ แล้วที่จะให้กดออกคืออันนี้ค่ะ
การเทียบเวลา
อืม
การเทียบเวลานะคะ
ใช่ไหมครับ
เราจะไม่
ค่ะ
เราจะไม่เทียบเวลา นะคะ จะได้ดูพื้นฐานก่อน
อืม
เสร็จปุ๊บกดคำนวณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พอกดคำนวณนะคะ เรา scroll down ลงไปเราจะเห็น เห็นไหมเอ่ยหน้าตาจะเป็นปาจือเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะคะ
อืม
ดูไม่ออกอ่านไม่ออกไม่เป็นไรดูแค่สีอย่างเดียวก็พอ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็คืออันนี้ที่เราจะให้คุณดูคือดูอันนี้ ก็คือคุณจะเห็นคอลัมน์เวลา คอลัมน์วัน คอลัมน์เดือน และคอลัมน์ปี
ค่ะ
นะคะ สิ่งต่อมาที่เราจะให้คุณดูก็คือผังพลังงานภาพรวมนะคะ
อืม
เขาก็จะสรุปมาเป็น pie chart ให้กับคุณ หรือคุณจะดูเป็น bar chart ก็ได้
ค่ะ
อืม
นะคะ จะได้เห็นว่าธาตุห้าธาตุของคุณมีแบบไหนมากน้อยไม่เหมือนกัน
อืม
นะคะ
อืม
เหมือนกันยกตัวอย่างอย่างตัวอย่าง อย่างคนคนนี้เป็นคนธาตุไฟ
ค่ะ
เห็นไหมคะ แต่ถ้าเรามาดูแล้วเห็นไหมเอ่ยว่าธาตุไฟน้อยที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
แปลว่าถ้าเกิดว่าเราดูแบบเจอกันแวบแรก เราจะรู้สึกว่าคนคนนี้มี character เป็นคนธาตุโลหะ
อืม
เด่น
อืมค่ะ
แต่จริงๆเขาคนธาตุไฟ
อืม
อันนี้เป็นเหมือนเป็นบุคลิกภายนอกที่แบบภาพรวม
นะคะ ภาพรวม ภาพรวม อันนี้คือพูดภาพรวม เหมือนกับระบบ automatic ของเรา
อื
อืม
จะเป็นแบบไหนก่อนเป็นแบบไหนหลัง
ม
อ๋อค่ะ
นะคะ ต่อมาที่จะให้คุณดูก็คือเห็นเห็นบวกบวกอันนี้ไหมเอ่ย
ค่ะ
ไม่รู้คืออะไรก็กดดูค่ะ อ่าพอกดแล้ว
อืม
อ๋อ
ปุ๊บ เราจะเห็นจากห้าธาตุแปลงเป็นหยินหยางก็คือสิบธาตุ
อืม
นะคะ ก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้นี้ แต่ว่าวิธีการที่เขาแบบการออกแบบของเขาจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราสามารถจะใช้ได้ทุกเว็บ
ค่ะ
จะมีความคล้ายคลึงกันเอามาเทียบ
อืม
ค่ะ
กันได้
ค่ะ
นะคะ ต่อมา scroll down นะคะ scroll down scroll down ตรงนี้เขาจะมีความ เขาจะบอกตรงนี้นิดนึงว่า ตัวเรามีความแข็งแรงขนาดไหน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ เราก็สามารถดูได้ว่าตัวเรา มีความแข็งแรงขนาดไหน ก็คือเขาจะให้ดูแบบนี้
อืม
นะคะ
ค่ะ
ที่จะให้ดูก็คืออันนี้คือตารางโชคสิบปีของเรา
อืม
ค่ะ
ในแต่ละเฟสในสิบปี
ค่ะ
นะคะ ก็คือบทเรียนชีวิต นะคะ หมดแล้ว
อืม
หลักๆที่ที่ปกติเว็บนี้เขาจะมีให้ดูก็คือมีนี้ความต่างก็คือเว็บนี้เขาจะบอกละเอียดและมีความเป็นสีค่อนข้างชัดนิด
อ่ามี
อืม
นึง แต่ว่าจะไม่ได้บอกนักกษัตริย์เสริมนะคะแต่ถ้าเราไปดูอันนี้เราก็จะเห็นว่าอันนี้เขาจะมีบอกว่านักกษัตริย์ไหนเป็นนักกษัตริย์อุปถัมภ์
อืม
ของเราอืม
นะคะ เป็นนักกษัตริย์ที่เสริมในแง่ของสติปัญญานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในแง่ของนักกษัตริย์ที่เป็นเสริมเสน่ห์ให้กับเรา
อืมค่ะ
นะคะอันนี้คือเขาก็จะบอกเรา เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราสามารถเปิด ใน Search Engine นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้นะคะ สมมติถ้าเราเปิดเปิดเปิด Search ใน Search Engine แล้วเราเขียนคำว่าปาจือ
ค่ะ
เครื่องคิดเลขนะคะ เราจะเห็นว่ามีเว็บมากมาย เราสามารถกดไปลองเล่นได้
อืม
นะคะ อันนี้ก็คือ หนึ่งในตัวอย่างที่แนะนำที่คุณสามารถเอาไปเปิด ผังพลังงานด้วยตัวคุณเองได้
ค่ะ
นะคะ ที่จะได้เอาไปเลือกใช้แล้วก็ในอนาคต พี่ก็จะไม่ไม่อธิบายแบบนี้แบบดีเทลละ
อืม
แล้วเราก็จะได้มาพูดในแง่ว่า แล้วเราเอาสิ่งเนี้ยไปใช้ยังไงได้บ้าง
ยังไง
วางแผนกับชีวิตตัวเองยังไงได้บ้าง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็อันสิ่งสุดท้ายนะคะในอนาคตนะคะก็ พีอาจจะมีสิ่งนี้
อืม
นะคะอันนี้เป็น เอา ได้ได้ทดลองมาหลายวิธีแล้ว
วิธีนี้น่าจะง่ายสุด
วิธีนี้น่าจะง่ายที่สุดนะคะก็คือเดี๋ยวอนาคตจะแนะนำ ตารางนี้เอามาใช้กับผังพลังงานในแง่ของการวางแผนชีวิต
อืม
ในแต่ละ เพราะว่าผังเนี้ยเราจะเห็นว่าเราสามารถวางแผน ปี
ค่ะ
ในแต่ละเดือนได้นะคะผังนี้เราจะเริ่มลงรายละเอียดว่าแล้วเราจะทำการกระทำหนึ่งอย่าง
ค่ะ
ยังไง
ในทุกๆวันได้ยังไง
อื
นะคะเราสามารถใช้ผังอันนี้ได้ในการวางแผนชีวิตค่ะ
ม
ค่ะ
ค่ะ
ต้องรอติดตาม
ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะคะว่าเทคนิคการลงแต่ละวันต้องเป็นยังไงโอเคนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ สำหรับวันนี้แน่นมากข้อมูลนะคะ
วันนี้แน่นจริงๆนะคะสำหรับใครที่ดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังนะคะ
แน่นมาก ค่ะ
และใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้นะคะเดี๋ยวนานากับพี่ธิราก็จะไปหาคำตอบมาให้นะคะสอบถามคุณพีมาให้เนาะแล้วส่วนใครที่อยากลงลึกอีกก็ต้องติดตามเราไปเรื่อยๆเนาะคุณพีเขาจะแบบยิ่งคุณติดตามยิ่งคุณสนุกปุ๊บจะยิ่งลงลึก
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ดูอืมค่ะ ค่ะ
ลงลึกลงลึกเข้าไปอีกคราวนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าแบบ
ลง ก็ใครอยากเอ่อ
เปิดกันสนุกสนานแล้ววันนี้อืม
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ก็สำหรับคนที่อยากจะดูปาจือพื้นฐานนะคะคุณพีก็แนะนำไปแล้วตามเว็บไซต์ที่แนะนำไปเลยลองไปเช็คเล่นดูก็ได้ค่ะสำหรับเอ่อเราจะได้รู้ว่าตัวปาจือพื้นฐานของเราอ่ะมีธาตุอะไรแล้วก็นักกษัตริย์อะไรบ้างส่วนรายละเอียดที่เกิดเอ่อเราดูแล้วเราไม่เข้าใจไม่เข้าเอ่องงกับความหมายอะไรอย่างนี้นะคะก็ถ้าอยากจะดูแบบเพิ่มอย่างละเอียดก็ติดต่อเข้ามาเลยที่ Chaide8de นะคะเราก็มีคอร์สที่จะสอนละเอียดแบบลงลึกเลยว่าแต่ละอย่างมันเสริมอะไรบ้าง
อืม ได้ อ่าละเอียดละเอียดเลยค่ะแบบว่าละเอียดยิบเลยนะคะเฉพาะคุณคนเดียวเท่านั้นเลยนะคะ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
โอเคค่ะส่วนวันนี้นะคะเราสามคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ